ขึ้นอยู่ตรงกลางนู่น อยู่ ขึ้นยังไงวะเนะ ใครบอกว่าตัวเล็กวะ
ผมมีปากไหมพี่
เออเนี่ยอ่ะ
พี่เปิ้ล
นี่เองมารอยืนตรงนี้ โอ้ยไหนใครบอกตัวเล็กวะ แม่ง
แล้วพี่ปล่อยไหมนะ
ฮะ
แล้วพี่ปล่อยไหม จะขาดไหมพี่ แล้วอย่างนี้พี่ปล่อยไหมพี่
เนี่ยจับดิจับไอ้ตรงผักตบแล้วก็ดึงผักตบยังอยู่ เห็นเปล่านะ
นี่พี่
เดี๋ยวลากขึ้นมาเลย ไหนใครบอกตัวเล็ก ไหนใครบอกตัวเล็กมา gripper มา นะครับ โอเค มาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนั่นเอง
กิโลแล้ว
เดี๋ยว น่าจะ 3-4 โล 4 โลพอดีเลย เนี่ย 4 โลพอดีเลย บอกแล้วว่ามันกัด ไซส์สวยครับ4 โลพอดี ตื้ออยู่พักหนึ่ง เดี๋ยวนาจะยกปลา
โอ้
4 โลพอดีครับ ไซส์สวย มีถุงใส่ปะ
มีพี่ ขึ้นอีกตัวพี่
ก็บอกมันมีสองตัวเอา